สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูวารีอินตาพรมจากโรงเรียนชุมชนวัดบางไผ่ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการบวกและการลบเกี่ยวกับความยาวค่ะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เราต้องทราบก่อนว่าเรียนแล้วได้อะไรนะคะ คือจุดประสงค์นั่นเอง จุดประสงค์การเรียนรู้ของวันนี้ก็คือ นักเรียนสามารถหาผลบวกและหาผลลบเกี่ยวกับความยาวได้ค่ะ ว่าแล้วเราก็ไปทบทวนกันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนเรามาทบทวนความสัมพันธ์ของหน่วยการวัดความยาวกันก่อนนะคะ 10 มิลลิเมตรเท่ากับ 1 เซนติเมตร 100 เซนติเมตรเท่ากับ 1 เมตร และ 1,000 เมตรเท่ากับ 1 กิโลเมตร เก่งมากเลยค่ะ จำได้ใช่ไหมเอ่ย ถ้าจำได้แล้วนะคะ เราไปเข้าข้อ 1 กันเลย เรามาเริ่มข้อที่ 1 กันเลยนะคะ จากโจทย์ 14 เมตร 47 เซนติเมตร บวก 21 เมตร 33 เซนติเมตร เท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนจะเห็นว่าข้อนี้มีหน่วยของการวัดอยู่ 2 หน่วยก็คือเมตรและเซนติเมตรนะคะ จากโจทย์คือ 14 เมตร 47 เซนติเมตร นักเรียนเขียนให้ตรงกับหน่วยของเขานะคะ หลังจากนั้นบวกอีก 21 เมตร 33 เซนติเมตร แล้วนำมาบวกกัน โดยบวกเริ่มที่หน่วยที่น้อยก็คือหน่วยเซนติเมตร 47 เซนติเมตร บวก 33 เซนติเมตร เท่ากับ 80 เซนติเมตร และก็มาบวกหน่วยเมตรนะคะ หน่วยเมตรคือ 14 เมตร บวก 21 เมตร ได้เท่ากับ 35 เมตร ดังนั้นข้อนี้ตอบว่าอย่างไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ ตอบว่า 35 เมตร 80 เซนติเมตร นั่นเองค่ะ ข้อ 2 ต่อเลยนะคะ 36 เมตร 59 เซนติเมตร บวก 22 เมตร 64 เซนติเมตร เท่ากับเท่าไหร่ อย่างข้อนี้มีหน่วยอยู่ 2 หน่วยคือ เมตร และหน่วยเซนติเมตรนะคะ 36 เมตร 59 เซนติเมตร บวก 22 เมตร 64 เซนติเมตร นำหน่วยเซนติเมตรมาบวกกันก่อน 59 บวก 64 เซนติเมตร เท่ากับ 123 เซนติเมตร หลังจากนั้นไปบวกหน่วยเมตรนะคะ 36 บวก 22 เท่ากับ 58 เมตร นักเรียนจะเห็นว่าในหน่วยเซนติเมตรนะคะ 100 เซนติเมตรเท่ากับ 1 เมตร แล้ว 123 เซนติเมตร เราสามารถเปลี่ยนให้เป็นหน่วยเมตรก็คือได้ 1 เมตรและ 23 เซนติเมตร ดังนั้นเราเปลี่ยนหน่วยไปแล้วนะคะ 1 เมตร ให้นำ 1 เมตรไปบวกเพิ่มจาก 58 ดังนั้นจะได้เป็น 59 เมตร แล้วเหลือ 23 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ คำตอบของข้อนี้คือ 59 เมตร 23 เซนติเมตรนั่นเอง ข้อ 3 โจทย์คือ 8 เซนติเมตร 7 มิลลิเมตร บวก 5 เซนติเมตร 4 มิลลิเมตร นักเรียนเขียนให้ตรงหลักและตรงกับหน่วยนะคะ เนื่องจากหน่วยเซนติเมตรเนี่ยมีค่ามากกว่าหน่วยมิลลิเมตร ให้เขียนทางซ้ายมือนะคะ เราจะบวกในหน่วยที่น้อยกว่าก่อนก็คือหน่วยมิลลิเมตร 7 บวก 4 เท่ากับ 11 และหน่วยเซนติเมตร 8 บวก 5 เท่ากับ 13 นักเรียนจะเห็นว่าหน่วยมิลลิเมตรเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้นะคะ เนื่องจาก 10 มิลลิเมตรเท่ากับ 1 เซนติเมตร ดังนั้น 11 มิลลิเมตร เราจะเปลี่ยนเป็น 1 เซนติเมตร และ 1 มิลลิเมตรนั่นเอง ดังนั้น 1 เซนติเมตรที่เราได้ไปบวกในหน่วยเซนติเมตรนะคะ จาก 13 เซนติเมตร บวกอีก 1 เมตรเป็น 14 เซนติเมตร และเหลืออีก 1 มิลลิเมตรนั่นเองค่ะ ต่อไปเราไปดูข้อ 4 กันต่อนะคะ 27 เซนติเมตร 8 มิลลิเมตร บวก 58 เซนติเมตร 4 มิลลิเมตร เท่ากับเท่าไหร่ เขียนให้ตรงกับหลักและหน่วยนะคะ เริ่มบวกที่หน่วยที่น้อยก็คือหน่วยมิลลิเมตร 8 บวก 4 เท่ากับ 12 มิลลิเมตร และหน่วยเซนติเมตร 27 บวก 58 เท่ากับ 85 เซนติเมตรนั่นเอง นักเรียนสังเกตว่า 12 มิลลิเมตรเนี่ยเรายังสามารถเปลี่ยนให้เป็นหน่วยเซนติเมตรได้ เนื่องจาก 10 มิลลิเมตรเท่ากับ 1 เซนติเมตร ดังนั้น 12 มิลลิเมตรสามารถเปลี่ยนให้เป็น 1 เซนติเมตรและ 2 มิลลิเมตรนะคะ ดังนั้นเรานำ 1 เซนติเมตรที่เราได้เนี่ยในการเปลี่ยนไปบวกเพิ่มจาก 85 เซนติเมตร บวกเพิ่มอีก 1 เซนติเมตรเป็น 86 เซนติเมตร หลังจากนั้นมิลลิเมตรถูกเปลี่ยนไปแล้วนะคะ เหลือ 2 มิลลิเมตรนั่นเองค่ะ ดังนั้นในคำตอบของข้อนี้คือ 86 เซนติเมตร 2 มิลลิเมตรนั่นเองค่ะ ข้อ 5 6 เซนติเมตร 9 มิลลิเมตร บวก 35 เซนติเมตร 5 มิลลิเมตร หน่วยของข้อนี้คือเซนติเมตรและมิลลิเมตรนะคะ เราบวกในหน่วยที่น้อยก็คือมิลลิเมตรก่อนเลย 9 บวก 5 เท่ากับ 14 และหน่วยเซนติเมตรนะคะ 6 บวกอีก 35 เป็น 41 เซนติเมตรค่ะ ถูกต้องค่ะ หลังจากนั้นก็ไปดูที่หน่วยมิลลิเมตรว่า 14 มิลลิเมตรเรายังสามารถเปลี่ยนให้เป็นหน่วยเซนติเมตรได้นะคะ เนื่องจาก 10 มิลลิเมตรเท่ากับ 1 เซนติเมตร ดังนั้น 14 มิลลิเมตรจะเท่ากับ 1 เซนติเมตรและ 4 มิลลิเมตร นำ 1 เซนติเมตรที่เราได้ไปบวกเพิ่มจากเดิมที่มี 41 เซนติเมตร บวกเพิ่มอีก 1 เซนติเมตรเป็น 42 เซนติเมตร และเหลืออีก 4 มิลลิเมตรนั่นเองค่ะ ดังนั้นข้อนี้ตอบ 42 เซนติเมตร 4 มิลลิเมตรค่ะ ง่ายใช่ไหมคะ ไปดูข้อที่ 6 กันต่อเลย 7,165 เมตร บวก 51 กิโลเมตร 900 เมตร เท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนสังเกตว่าตัวโจทย์ที่บอกที่ 1 เนี่ย เป็น 7,165 เมตร มันสามารถเปลี่ยนให้เป็นกิโลเมตรได้นะคะ จะทำให้สามารถคิดในการบวกง่ายยิ่งขึ้นนะคะ 7,165 เมตร เปลี่ยนให้เป็นกิโลเมตรได้ 7 กิโลเมตร และ 165 เมตรนั่นเอง หลังจากนั้นที่เราเปลี่ยนหน่วยแล้ว เราสามารถนำมาบวกกันได้เลยนะคะ 7 กิโลเมตร 165 เมตร บวก 51 กิโลเมตร 900 เมตร ได้เท่าไหร่นะคะ เราก็ต้องบวกในหน่วยเมตรก่อน 165 เมตร บวก 900 เมตร จะได้เท่ากับ 1,065 เมตรนั่นเอง ต่อมาหน่วยกิโลเมตรนะคะ 7 บวกอีก 51 กิโลเมตร เป็น 58 กิโลเมตรค่ะ จะสังเกตได้ว่าในหน่วยเมตรเนี่ย มันเกิน 1,000 นะคะ เราสามารถเปลี่ยนให้เป็นหน่วยกิโลเมตรได้ 1,065 เมตร เปลี่ยนให้เป็นกิโลเมตรได้ 1 กิโลเมตรกับ 65 เมตร ดังนั้นเรานำ 1 กิโลเมตรที่ได้ไปบวกเพิ่มจาก 58 ไปอีก 1 เป็น 59 นะคะ และเหลืออีก 65 เมตร ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ได้ 59 กิโลเมตร 65 เมตรนั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เรื่องนี้เรื่องการบวกนะคะ นักเรียนพอจะเข้าใจไหมเอ่ย ต่อมาคุณครูจะไปสอนเรื่องการลบเกี่ยวกับความยาวนะคะ ในการลบความยาวนะคะ ตัวอย่างข้อที่ 1 30 เมตร 56 เซนติเมตร ลบด้วย 20 เมตร 13 เซนติเมตร เท่ากับเท่าไหร่ อย่างข้อนี้จะมีหน่วยอยู่ 2 หน่วยคือหน่วยเมตรและหน่วยเซนติเมตรนะคะ จากโจทย์ 30 เมตร 56 เซนติเมตร ลบ 20 เมตร 13 เซนติเมตร ลบเลยได้เท่าไหร่นะ 56 ลบ 13 เท่ากับ 43 เซนติเมตร และหน่วยเมตรนะคะ 30 ลบ 20 เหลือ 10 ถูกต้องค่ะ ดังนั้นข้อนี้ตอบว่า 10 เมตร 43 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ต่อไปไปดูข้อ 2 กันต่อนะคะ 68 เมตร 46 เซนติเมตร ลบด้วย 258 เซนติเมตร เท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนจะเห็นว่าตัวตั้งเนี่ยมีหน่วยเมตรและหน่วยเซนติเมตร ส่วนตัวลบเนี่ยมีแต่หน่วยเซนติเมตรอย่างเดียวใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะต้องเปลี่ยนให้เป็น 2 หน่วยก่อน ก็คือ 258 สามารถเปลี่ยนให้เป็นหน่วยเมตรได้ 258 เซนติเมตร เท่ากับ 2 เมตร 58 เซนติเมตร หลังจากนั้นเราก็นำมาตั้งลบได้เลยนะคะ ดังนั้น 68 เมตร 46 เซนติเมตร ลบ 2 เมตร 58 เซนติเมตร แต่ก่อนที่เราจะลบนักเรียนจะเห็นว่าในตัวตั้งของฝั่งเซนติเมตรนะคะ ตัวตั้งจะมีค่าน้อยกว่าตัวลบ ซึ่งลบไม่ได้ นักเรียนจะต้องทำการกระจายในหลักหน่วยของเมตรก่อนนะคะ ในหน่วยเมตรถูกกระจายจาก 68 เหลือ 67 นะคะ 1 เมตรเท่ากับ 100 เซนติเมตร ดังนั้นกระจายได้ 100 เซนติเมตร ไปรวมกับ 46 เป็น 146 เซนติเมตร ดังนั้น 68 เมตร 46 เซนติเมตร จะเท่ากับ 67 เมตร 146 เซนติเมตรนั่นเอง แค่นี้เราก็สามารถนำมาลบกันได้แล้วนะคะ 146 ลบ 58 เท่ากับ 88 นะคะ ต่อมาฝั่งหลักเมตรนะคะ หน่วยเมตร 67 ลบ 2 เหลือ 65 ดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือ 65 เมตร 88 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ข้อนี้ก็มีการยุ่งยากตรงที่ต้องมีการกระจายหน่วยนะคะ ไปดูตัวอย่างข้อที่ 3 กันต่อเลยค่ะ ในตัวอย่างข้อที่ 3 นะคะ 98 เซนติเมตรลบด้วย 71 เซนติเมตร 5 มิลลิเมตร เท่ากับเท่าไหร่ อย่างข้อนี้นะคะ ในตัวตั้ง 98 เซนติเมตรเนี่ย ไม่มีหน่วยมิลลิเมตร ดังนั้นหน่วยมิลลิเมตรจะเท่ากับ 0 นะคะ ลองตั้งเลย 98 เซนติเมตร 0 มิลลิเมตร ลบ 71 เซนติเมตร 5 มิลลิเมตร นักเรียนจะเห็นว่าในหน่วยมิลลิเมตรเนี่ย 0 ลบ 5 มิลลิเมตรได้ไหมเอ่ย ไม่ได้ใช่ไหม หนูจะต้องทำการกระจายในหน่วยของหน่วยเซนติเมตรก่อนนะคะ 98 เซนติเมตรเราก็กระจายไป 1 เซนติเมตรเหลือ 97 ดังนั้น 1 เซนติเมตรที่เรากระจายได้เนี่ย 1 เซนติเมตรเท่ากับ 10 มิลลิเมตร ดังนั้น 98 เซนติเมตรเท่ากับ 97 เซนติเมตร 10 มิลลิเมตร คราวนี้เราสามารถนำไปลบได้แล้วนะคะ นำมาลบกันก็คือนำมิลลิเมตรมาลบกันก่อน 10 มิลลิเมตรลบ 5 มิลลิเมตรเหลือ 5 มิลลิเมตร ต่อมา 97 เซนติเมตรลบ 71 เซนติเมตรเหลือ 26 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ถูกต้อง ดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือ 26 เซนติเมตร 5 มิลลิเมตร ใช่แล้วค่ะ คำตอบนี้ถูกต้องนะคะ ต่อมาในข้อที่ 4 นะคะ 45 กิโลเมตร 285 เมตร ลบด้วย 5 กิโลเมตร 400 เมตร เท่ากับเท่าไหร่ นำมาตั้งลบกันเลยนะคะ จะเห็นว่าในหน่วยของหน่วยเมตร ลบกันยังไม่ได้เพราะว่าตัวตั้งมีค่าน้อยกว่าตัวลบนะคะ นักเรียนจะต้องทำการกระจายในหลักในหน่วยกิโลเมตรนะคะ 45 กิโลเมตร กระจายไป 1 กิโลเมตร จะเท่ากับ 44 กิโลเมตร ต่อมา 1 กิโลเมตร เท่ากับ 1,000 เมตร ดังนั้น 45 กิโลเมตร 285 เมตร เราสามารถเปลี่ยนให้ได้เป็น 44 กิโลเมตร 1,285 เมตร นั่นเอง หลังจากนั้นเราสามารถนำมาลบกันได้แล้วนะคะ 1,285 เมตร ลบ 400 เมตร จะเหลือเท่ากับ 885 เมตร เก่งมากค่ะ ต่อมาในหน่วยกิโลเมตรนะคะ 44 กิโลเมตร ลบ 5 กิโลเมตร เหลือ 39 กิโลเมตร เก่งมากค่ะ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือ 39 กิโลเมตร 885 เมตร นั่นเองนะคะ เรามาต่อกันข้อสุดท้ายกันเลยนะคะ 18 กิโลเมตร 841 เมตร ลบด้วย 8,900 เมตร จะเท่ากับเท่าไหร่นะคะ อย่างในข้อนี้นักเรียนจะเห็นว่าตัวตั้งมี 18 กิโลเมตร 841 เมตรแล้ว แต่ว่าตัวลบนะคะ ยังมีหน่วยเป็นหน่วยเมตรอยู่เลย ดังนั้นนักเรียนต้องเปลี่ยนเป็นหน่วยกิโลเมตรนะคะ 8,900 เมตร สามารถเปลี่ยนให้เป็นหน่วยกิโลเมตรได้ 8 กิโลเมตร 900 เมตรนะคะ เราก็นำมาตั้งลบได้เลย อีกแล้วนะคะ ดูตัวที่ตัวหลักในหน่วยเมตรนะคะ 841 มีค่าน้อยกว่า 900 ดังนั้นลบกันได้ไหมเอ่ย ยังลบไม่ได้ ต้องทำการกระจายนะคะ 18 กิโลเมตร กระจายไป 1 กิโลเมตร เหลือ 17 กิโลเมตร จากนั้น 1 กิโลเมตร เท่ากับ 1,000 เมตร ดังนั้นเดิมมีอยู่ 841 เมตร บวกเพิ่มอีก 1,000 เมตร จะเท่ากับ 1,841 เมตรนะคะ แล้วเราก็นำมาลบกันได้เลย 1,841 เมตร ลบ 900 เมตร เหลือ 941 เมตร ถูกต้องค่ะ
17 กิโลเมตร ลบ 8 กิโลเมตร เหลือ 9 กิโลเมตรค่ะ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ได้เท่าไหร่เอ่ย คำตอบข้อนี้ได้คือ 9 กิโลเมตร 941 เมตรนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ ข้อนี้ การลบและการบวกที่นักเรียนเพิ่งเรียนมา นักเรียนเข้าใจไหมคะ ดังนั้นวันนี้ที่เราเรียนกันมานะคะ ตั้งแต่เรื่องการบวกและการลบ นักเรียนได้อะไรบ้างเอ่ย สิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้นะคะ ก็คือการหาผลบวกหรือผลลบเกี่ยวกับความยาว ทำได้โดยนำความยาวที่เป็นหน่วยเดียวกันมาบวกหรือมาลบกันนั่นเองค่ะ ก่อนที่คุณครูจะจบบทเรียนในวันนี้นะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนจะมีความเข้าใจในบทเรียนในวันนี้เรื่องการบวกและการลบเกี่ยวกับความยาวนะคะ คุณครูขอมอบหมายให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด 9.7 นะคะ เรื่องการบวกและการลบเกี่ยวกับความยาว ในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้า 60 เป็นเรื่องการบวก และหน้า 61 เป็นเรื่องการลบนะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนจะสามารถทำเองได้ โดยการเรียนจากบทเรียนที่คุณครูเพิ่งสอนไปเมื่อกี้นะคะ หากนักเรียนยังไม่เข้าใจนักเรียนสามารถกลับเข้าไปดูใหม่นะคะ เปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งทบทวนอีกรอบหนึ่งก็จะทำให้นักเรียนสามารถเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ